สวัสดีเพื่อนๆชาวดิสนีย์ดอทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปการทำนายของชาวราศีสิงห์ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนมิถุนายน 2564 นะ ซึ่งจะพูดถึงเรื่องงานเงินความรักแล้วก็สุขภาพนะครับ โดยก่อนอื่นนะผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ติดตามช่องของผมมาจนถึงทุกวันนี้ยังไงถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็ยังไม่เคยกดติดตามกันมาก่อนเนี่ยถ้าดูแล้วชอบก็ขอช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับส่วนคนไหนที่กด Subscribe ไปแล้วเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆด้วยนะ โอเคแล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไปครบแล้วนะครับมาเริ่มต้นดูกันเลย หน้าไพ่ชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ตัวคุณอะจะเลือกใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเป็นการทำตามใจตัวเองนะท่ามกลางปัญหาสถานการณ์บางอย่างที่คุณไม่สามารถแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงกับมันได้ ตัวคุณอะก็จะมองย้อนไปถึงสิ่งเก่าๆมีการยึดติดกับสิ่งดีๆที่เคยมีกับมันมาโดยตลอดนะ โดยที่ตัวคุณเนี่ยก็เป็นคนที่ลองมุ่งหวังตั้งใจกับอะไรแล้วเนี่ยก็จะจริงจังกับสิ่งนั้นไม่ยอมแพ้ปล่อยวางกับมันไปง่ายๆนะครับซึ่งคุณกับคนรอบข้างรอบตัวเนี่ยต่างก็เคยมีความสัมพันธ์ที่ดีได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขกันมาตลอดอะ แต่แล้วนะคุณจะเริ่มที่จะปล่อยวางกับสิ่งรอบตัวแล้วก็หันมามีความสุขกับตัวเองมากขึ้นนะครับ เนี่ยคุณจะไม่ไปผูกติดหรือว่าฝากความสุขไว้กับคนอื่นมากหรอกนะคือคุณอาจจะเห็นถึงปัญหาบางอย่างที่ไม่ดีเกิดขึ้นมาแล้วแหละแต่ก็ยังมีความจำเป็นที่ต้องอยู่กับมัน คุณยังสามารถคิดถึงอะไรดีๆจากสิ่งเก่าๆที่เคยมีมาได้ จึงเลือกที่จะปล่อยวางวางเฉยเหมือนกับหลับตาข้างเดียวอะแล้วก็ใช้ชีวิตกับมันต่อไปเรื่อยๆครับหรือถ้าหากว่าคุณมีตัวเลือกทางเลือกที่จะออกมาจากสิ่งเหล่านั้นได้ คุณก็จะออกมาอยู่กับตัวเองนะพอรู้ว่าคงไม่สามารถที่จะไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงกับปัญหาเก่าๆเดิมๆตรงนั้นได้ไง เนี่ยคุณก็ไม่ไปต่อสู้อะไรกับมันแล้วอะเดินออกมาเลยดีกว่า แม้ว่าที่อ่านมาทั้งหมดเนี่ยจะเหมือนว่ามันก็มีความลงตัวในชีวิตของคุณไม่น่ามีปัญหาอะไรมากนะแต่ความจริงแล้วอ่ะมันก็มีความตึงเครียดคนรอบข้างกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวของคุณเนี่ยเขาก็คงสังเกตเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของตัวคุณนะแต่คุณก็ยังคงมีความเด็ดขาดชัดเจนในตัวเองอะกับสิ่งที่คุณคิดแล้วก็ตัดสินใจลงไปตรงนี้แล้วอะครับเพราะว่ารู้แล้วก็เข้าใจกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นอย่างดีนะแล้วก็เลือกที่จะวางเฉยเก็บเงียบกับสิ่งต่างๆเหล่านั้นเอาไว้อะไม่อยากที่จะไปพูดคุยหรือว่าอธิบายให้ใครได้รับรู้อะ แล้วไพ่จบก็บอกนะครับว่าสิ่งต่างๆในชีวิตของคุณเนี่ยคุณคงไม่สามารถที่จะไปควบคุมจัดการอะไรกับมันได้นะก็คงต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามนั้นน่ะประมาณว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับ นี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะทีนี้ไปเจาะลึกกันเรื่องการงานดูบ้าง หน้าไพ่ด้านการงานเนี่ยใบแรกเป็นไพ่9เหรียญนะ เนี่ยผมบอกว่าตัวคุณนะก็จะมีความมั่นคงในตัวเองเป็นอย่างมากเลยอะแล้วก็มาใช้ชีวิตทางด้านการงานแบบส่วนตัวไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นสักเท่าไหร่อะซึ่งไอ้หนทางการงานของคุณตรงเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ถูกโฉลกกับตัวคุณนะเพราะว่าคุณก็มีความสุขกับตรงนี้ดีอะแถมยังทำให้คุณนะมีประสิทธิภาพในการทำงานสูงขึ้นด้วย เนี่ยงานดีเงินก็ดีตามขึ้นมาด้วยนะครับคุณจะพยายามขจัดสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตนะแล้วก็ต่อต้านสิ่งที่ไม่ดีไม่ให้มันเข้ามายุ่งเกี่ยวกับตัวคุณนะ เนี่ยคุณก็สร้างพื้นที่ส่วนตัวที่ทำให้คุณมีความสุขแล้วก็มีความสบายใจตรงนี้ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าคุณนะจะเป็นคนที่เด็ดขาดตัดปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวไปได้นะ ลึกๆในใจของคุณเนี่ยคุณก็มีความคิดมากวิตกกังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเหมือนกันแหละแต่อย่างที่บอกนะครับว่าคุณคงไม่สามารถที่จะไปแก้ไขทำอะไรกับตรงจุดนั้นได้แล้วไงคิดมากไปก็เครียดเปล่าๆก็สู้ปล่อยวางแล้วไม่อยู่กับตัวเองดีกว่าทำงานของตัวเองไปคนเดียวนะครับ เจ้าชะตาบางท่านนะอาจจะพบเจอความรักในวงงานของคุณก็ได้นะซึ่งคุณก็คงไม่ชอบใจกับความรักตรงนี้คุณจึงพยายามกีดกันความรักที่ไม่ดีตรงนี้ออกไปจากชีวิตการงานของคุณอยู่ครับ โอเคทีนี้มาดูออราเคิลกันว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็พูดถึงเรื่องการจดบันทึกเรื่องราวนะพอมองรวมๆกับเรื่องราวหน้าไพ่ตรงนี้มันบอกว่าการที่คุณหลีกหนีไม่ใช้ชีวิตส่วนตัวไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับใครเนี่ยคุณก็ควรจะเอาเวลาในตอนนี้มาคิดหาทางออกหรือทบทวนกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะซึ่งมันก็น่าจะช่วยให้คุณเนี่ยได้พบหนทางที่ดีที่สุดทางด้านการงานของตัวคุณเองได้นะครับโอเคทีนี้มาดูสถานการณ์ด้านการเงินกันบ้างนะ มาหน้าไพ่ด้านการเงินเนี่ยไพ่9เหรียญก็มาอีกแล้วนะซ้ำตำแหน่งเดิมด้วยอ่ะบ่งบอกว่าคุณจะไม่ค่อยไปยุ่งเกี่ยวหรือว่าจะให้ใครเนี่ยเข้ามายุ่งเกี่ยวกับคุณทางด้านการเงินในเดือนนี้นะครับเพราะว่าคุณจะเริ่มระวังตัวแล้วก็มองสิ่งต่างๆมองคนรอบข้างในแง่ร้ายแง่ลบมากขึ้นนะ คุณอาจจะไปพบว่าคนอื่นๆเนี่ยเริ่มคิดสิ่งที่ไม่ดีมีการคิดวางแผนทำอะไรลับหลังทางด้านการเงินของคุณนะหรืออาจจะมีการคดโกงหักหลังกันอยู่ทางด้านการเงินก็ได้นะครับ เนี่ยพอคุณเจอปัญหาเหล่านี้คุณก็ตัดขาดจากสิ่งภายนอกทิ้งเลยอ่ะหรืออีกแง่หนึ่งก็คือตัวคุณเนี่ยอาจจะกำลังคิดวางแผนเพื่อไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆทางด้านการเงินในตอนนี้ก็ได้นะครับคุณก็อยากจะจบกับสิ่งเก่าๆเดิมๆทางด้านการเงินนะก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีของคุณนะที่คุณจะสามารถพลิกเปลี่ยนแปลงสถานะทางการเงินเดิมๆของคุณเนี่ยให้มันเป็นสู่สิ่งที่ดีแล้วก็มีความมั่นคงขึ้นนะ โอเคทีนี้มาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็เป็นการมายืนยันนะครับว่าคุณจะพบสิ่งที่ดีทางด้านการเงินไปเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆทั้งเรื่องหน้าที่การงานหรือแม้แต่วิถีชีวิตรูปแบบการใช้เงินของคุณนะรวมไปถึงอาจจะมีเรื่องแหล่งรายได้ใหม่ๆที่จะเข้ามาสู่ตัวคุณด้วยนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูสถานการณ์ด้านความรักกันบ้างนะให้กับคนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วหรือคนที่มีคนคบหาดูใจกันแล้วนะ รักชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ดูคุณนะจะเริ่มมีความนิ่งในตัวเองแล้วก็มีความมั่นคงขึ้นในชีวิตนะ เหมือนกับว่าคุณนะเริ่มที่จะปลดปล่อยตัวเองแล้วก็ปล่อยวางสิ่งเก่าๆแย่ๆลงไปอ่ะแล้วก็ไปเริ่มต้นเดินหน้าสู่อะไรใหม่ๆในชีวิตอ่ะ เนี่ยทั้งไพ่คิงเหรียญแล้วก็ไพ่หนึ่งเหรียญเลยอ่ะคุณอาจจะไปให้ความสนใจกับเรื่องหน้าที่การงานการเงินซะเป็นส่วนใหญ่นะครับไม่ค่อยเอาเรื่องความรักที่ปวดหัวเนี่ยมาเกี่ยวข้องกับตัวเองมากนักอ่ะ เนี่ยคุณจะเริ่มให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้นแล้วก็ไม่ปล่อยให้สิ่งภายนอกหรือแม้แต่ตัวคู่ของคุณเนี่ยเข้ามาสร้างปัญหาความวุ่นวายใจหรือว่าทำให้คุณรู้สึกไม่ดีมีความเศร้าเสียใจในเดือนนี้นะ โอเคทีนี้มาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คำแนะนำจากไพ่ใบนี้บอกว่าถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะเริ่มให้ความสำคัญกับตัวเองแล้วก็ปล่อยวางนิ่งเฉยกับเรื่องความรักมากสักแค่ไหนอ่ะแต่คุณก็ไม่ควรที่จะทำสิ่งที่ไม่ดีแสดงออกเรื่องแย่ๆลบๆใส่คู่ของคุณหรือคนรอบตัวนะ เนี่ยคุณนิ่งเฉยวางเฉยแต่คุณก็สามารถทำสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นแล้วก็ทำหน้าที่ของคนรักที่ดีได้ต่อไปอ่ะ ซึ่งถ้าหากว่าคุณทำหน้าที่ของตัวเองดีแล้วก็ทำสิ่งที่ดีให้กับผู้อื่นนะมันก็จะยิ่งช่วยส่งเสริมไอ้ความนิ่งของคุณเนี่ยให้มันดูมีความมั่นคงน่าภูมิฐานแล้วก็มีความน่าเกรงใจขึ้นด้วยนะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณละทิ้งความรักไปแล้วก็ยังทำตัวไม่ดีอีกเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลเสียกับคุณมากกว่านะ โอเคทีนี้มาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างครับ มาถึงเรื่องหน้าไพ่คนโสดสนิทเนี่ยก็ยังมีไพ่ของความวางเฉยนิ่งเฉยเกิดขึ้นมาอีกแล้วนะ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีความรักเกิดขึ้นกับตัวคุณนะครับ คุณนะอาจจะพบเจอคนที่คุณชอบใจมีความรู้สึกรักใคร่กับเขาอยู่ก็มองเขาอยู่แหละแต่ว่าคุณก็คงมีเรื่องหน้าที่หรืออะไรบางอย่างที่คุณต้องยึดถือยึดมั่นกับมันเอาไว้อะทำให้ยังไม่สามารถเดินหน้าความรักตรงนี้ได้อย่างเต็มที่อะครับ อาจจะเป็นทั้งตัวคุณเองหรือคู่ของคุณก็ได้นะที่อยู่ในจุดที่ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นมากกว่าในชีวิตอะ ทั้งเรื่องหน้าที่การงานหรือแม้แต่สถานการณ์จังหวะที่มันไม่เหมาะสมในตอนนี้นะ แม้จะรักชอบกันแค่ไหนอ่ะก็ต้องเก็บมันเอาไว้ในใจไปก่อนนะอาจจะมีความคิดเครียดกังวลอยู่บ้างแหละกับความรักที่มันทำอะไรมากไม่ได้เนี่ยคุณก็คงต้องปล่อยให้สิ่งต่างๆเนี่ยมันดำเนินไปแบบนี้ไปก่อนนะแล้วก็รอจังหวะที่มันเหมาะสมอีกครั้งหนึ่งอ่ะแล้วค่อยเดินหน้ากับมันอย่างเต็มที่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็พูดถึงเรื่องความรู้สึกอ่อนไหวนะแสดงว่าความรักที่เกิดขึ้นตรงนี้มันต้องมีปัญหาบางอย่างที่มันดูไม่เหมาะสมอ่ะเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องรักที่ต่างวัยกันหรือสถานภาพทางสังคมที่มันดูไม่เหมาะสมไม่เอื้อให้เกิดความรักตรงนี้ได้อะครับ คุณอาจจะต้องใช้เวลาค่อยๆเดินหน้าทางความรักตรงนี้ไปก่อนนะไม่สามารถที่จะผลีผามเร่งรีบกับมันได้อะหากจะทำอะไรเนี่ยก็ต้องระวังท่าทีระวังสายตาคนรอบข้างเอาไว้สักนิดนึงด้วยอะครับ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ด้านสุขภาพกันบ้างนะ หน้าไพ่ด้านสุขภาพเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะ คุณก็แข็งแรงดีไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรอ่ะหรือถ้าหากว่าเคยเจ็บป่วยอะไรเนี่ยก็สามารถพลิกฟื้นรักษาตัวเองได้นะครับ แต่ก็จะมีคำเตือนตรงที่ว่าคุณอ่ะอาจจะเที่ยวดื่มกินสังสรรค์มากเกินไปในเดือนนี้นะก็ต้องระวังปัญหาโรคอ้วนขึ้นมาหรือไม่ก็ หากมีการดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยก็ต้องระวังการขาดสติมีปัญหาขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นได้นะครับ โอเคก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของชาวราศีสิงห์นะพบเจอสิ่งที่ดีมีความสุขสมหวังในสิ่งที่คุณคิดและต้องการหาทางออกในปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ